มาจ้า มาแกงเห็ดระโงกซดน้ำโกกๆคือเขาเจ้าว่าเบิ่งค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ ใส่ผักติ้วลงไปเลย แกงเห็ดระโงกใส่ผักติ้วแล้วจ้า แม่บอกว่าให้ใส่คำเขาลงไปนำค่ะ ทดสอบว่ามีเห็ดไตเบื่อนำบ่ ถ้าเขาเปลี่ยนสีก็บ่ให้กินเด้อค่ะเด้อ ผ่านอยู่เด้อจ้านี่เขาเป็นสีขาวคือเก่าอยู่ ผ่านจ้านี่กินได้ ปิดฝาไว้ หม้อเดือด ใส่ผักอีตู่ลงไป คนๆค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ดระโงกของเรา มาค่ะ มากินนำกันเด้อ แกงเห็ดระโงก แกงแล้วใหม่ๆ กลิ่นหอมหอม หอมผักอีตู่ หอมไปสามบ้านเลยค่ะ มาค่ะ แกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงเห็ดระโงกเราค่ะ น่ากินบ่ค่ะ กว่าสิได้กินเนาะค่ะ ไปนำเก็บอยู่สองมื้อค่ะจั่งได้กิน หายากคักเห็ดระโงก ปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ บ่สามารถปลูกเองได้เด้อค่ะ ถึงปลูกได้ก็ออกปีหนึ่งออกเทื่อหนึ่งคือเก่าค่ะ มาค่ะ ซดคำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม แซ่บคักค่ะ กินคำหนึ่งซดคำหนึ่ง จ้ำน้ำนำ อืม สุดยอดค่ะ สมกับอยากอีหลี มาเด้อจ้า มาเด้อ ข้าวเหนียวติ๊บบักใหญ่เลย ย้านหมดติ๊บอยู่ค่ะมื้อนี้ กินกับแกงเห็ด ใส่ผักติ้วนำค่ะ ใส่ผักติ้วมันสิหวาน มันสิส้มลอยๆพอดีเลยค่ะ หอมผักอีตู่นำค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักติ้วนำ มาเด้อทุกคน มากินนำกันจ้ะ เดี๋ยวสิว่ากินอ่างอีก แกงเป็นดอกๆเลยค่ะ จังสนุกสด มากินกินข้าวยังนอจ้ะ มาเด้อกันผู้ใดบ่ได้กินมาเด้อ มาสาอดเด้อค่ะอดมาสาอด คือผู้เฒ่าเพิ่นว่า แซ่บดึงหูออกก็แบบนี้ล่ะ แซ่บจนต้องดึงหูออกค่ะ